โอเคครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม KARUMA นะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ 603 นะครับผมโอเคนะก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ 603 นี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ล่าสุดนะที่มีคนเล่นหนาแน่นมากผมบอกเลยมีคนเล่นโคตรเยอะก็มีทั้งพี่กี้แล้วก็พี่ลินเจ้าแมวแล้วก็นี่นะ มีแต่ตัว bug ทั้งนั้นที่มานะก็คือมีแมวส้มด้วยนะ แบบตัว bug 600ก็มานะครับสำหรับพี่ลิลินกับแมวส้มนะสองคนนี้นะ แล้วก็มีคนนี้ครับราชากีกี้ เป็นตัวบิดอันดับหนึ่งของเรานะคนนี้นะ ผมบอกเลยว่าสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้คนเล่นโคตรเยอะใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกันก็ตามมาเล่นได้นะครับด้วยการซื้อ ID นะไปหาซื้อ ID มาเล่นด้วยกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมจะพามารีวิวแล้วก็แนะนำทีมนะครับว่าเล่นยังไงให้ติด top นะแล้วก็จะมาทำ challenge ด้วยนะครับ7วันขึ้น top 10ผมจะมาทำ challenge 7วันขึ้น top 10นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมบอกไว้ก่อน แล้วก็วันนี้นะครับวันแรกนะที่เราทำคลิปผมจะมาทำการเปิดตั๋วม่วงด้วย คือผมสุ่มไปเยอะละตั๋วม่วงอ่ะผมจะมาเปิดอีก6ใบที่เหลือนี้นะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้สีทองไหมนะประมาณนี้ ก็สำหรับวันแรกหรือวัน2หรือว่าวัน3นะครับช่วง7วันแรกนะใครที่ไม่รู้นะครับว่าควรทำยังไงบ้างให้พลังเด้งเยอะๆนะ ตอนนี้ผมก็พลัง 80,000 ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมพามาสอนนะครับว่าทำยังไงให้พลังเด้งเยอะๆนะ อย่างแรกเลยนะครับที่เราควรทำเลยนะเข้าเกมมาปุ๊บ เราควรไปนี่ก่อน นี่ กดแพ็คพลังงานนะครับกดไปประมาณ10แพ็คถึง9แพ็คนะประมาณนี้นะถึง250แล้วเราจะไม่กดแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะเพราะว่าเปลืองมากนะครับเราจะไม่กดละ สำหรับป่องม่วงก็ควรซื้อไปนะครับนี่นะ คือซื้อไปได้เลยซื้อดองไว้เพราะว่า เดี๋ยวพอเวล40อ่ะเราจะฟาร์มป่องม่วงกันละเราควรดองไว้ ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านค้านะ ก็สำหรับทีมผมนะทีมผมก็จะมีฟูบุกิ SSR นะก็มีแบบ ยังไม่ได้เติมอาวุธ3ดาวนะครับน่าจะไม่เติมนะ น่าจะเล่นแบบ2ดาวไปเรื่อยๆนะครับเราจะมาทำ challenge สายเติมน้อยขึ้น top 10กันนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็นะครับผมมี1แพ็คนะครับที่ผมจะแนะนำนะไปที่โบนัสนะครับ แล้วก็ไปที่นี่ โบนัสสัปดาห์คู่นี่นะ ผมบอกเลยว่าแพ็คนี้เราโคตรจะควรกดนะมันใช้เพชรประมาณ 2,888 เพชรนะตรงนี้นะก็เราจะมีเวลาในการกิจกรรมนี้นะครับประมาณ14วันนะถ้าเรากดปุ๊บเราจะได้รับของตรงนี้มานะ ก็จะได้150พลังงานแล้วก็ตัวเหลืองแล้วก็บัตรการ์ดนะครับแล้วก็ได้โกมานะประมาณนี้เราจะได้4อย่างนี้ภายใน14วันนะก็คือ2สัปดาห์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดผมแนะนำให้กดนะครับสำหรับใครที่มีเพชรนะโอเคนะครับเรามาต่อกันที่อัญเชิญกิจกรรมนะ สำหรับกิจกรรมอัญเชิญนะครับผมอัญเชิญไปอยู่ที่116โลนะ ก็คือ116ใบผมได้ตัวละครโคตรเกลือ เนี่ยผมได้คิงมาได้วัคซีนแมนได้จักรพรรดิเด็กคือมีดีแค่จักรพรรดิเด็กอะ สามตัวนี้คือไก่แจ้นะ เอามาทำไมเนี่ยสามตัวเนี้ย คือ100 กว่าใบสุ่มไปใช้ได้ตัวเดียว คนอื่นเขาออกซอมบี้แมนกันตัวนู้นตัวนี้ผมไม่ออก ผมได้แต่ตัวไก่แจ้ทั้งนั้นเลยนะ ก็คือเราต้องทนปั้นไปนะสำหรับตรงนี้นะก็สำหรับ quest รายวันนะครับ quest รายวันเราก็นี่ทำทุก quest แล้วนะเหลือ quest นี้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปดันฮีโร่เอ็กปีศาจกันนะครับตรงนี้นะผมจะแบบ ผมลืมดันนั่นแหละจริงๆแล้วผมลืมดันแต่ผมมาดันตอนกลางคืนนะนี่ก็ดึกละ เดี๋ยวจบคลิปแล้วผมค่อยไปดันทีหลังนะสำหรับฮีโร่เอ็กปีศาจนะ ก็จะให้แนะนำก็คือคนทำทุก quest นะพยายามเข้ามาดูนะ quest ไหนเรายังไม่ทำเราก็ทำไปให้หมดนะครับตรงนี้นะ ก็สำหรับเลเวลผมวันนี้นะครับผมก็จบที่เลเวล36ครึ่งครึ่งนะเกือบ37นะครับขาดอีกครึ่งนึงนะก็พลังผมก็จบที่85,000นะครับใครที่ พลังจบเท่าไหร่ก็เม้นบอกกันได้นะครับผมตรงนี้นะเอาละครับเรามาต่อกันที่คัมภีร์นะ รายใหญ่ของเราเลยใครที่ไม่เติมคัมภีร์ผมบอกเลยว่าเวลคุณจะช้ากว่าคนอื่นเขามากนะ คือเติมคัมภีร์ปุ๊บจากเวลผม35ผมเด้งมา36เลยอะ คือเด้งมา1,000เวลอะคือเยอะมากสำหรับ EXP นะคัมภีร์นะ แล้วก็คลิปนี้นะเราจะมาแจกคัมภีร์1อัน คลิปนี้ผมจะมาแจกคัมภีร์1เล่ม ใครที่แบบยังไม่ได้เติมคัมภีร์นะผมขอแบบคนที่ยังไม่ได้เติมจริงๆนะ สำหรับคนที่ไม่มีงบเติมก็คือ เม้น UID ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ บอกมาว่าผมอยากได้คัมภีร์ครับพี่แต่ผมยังไม่ได้เติมนะ เดี๋ยวผมจะแจกสุ่มแจก1คนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เติมนะประมาณนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราพามาดูอันดับพลังในเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับว่าใครอยู่อันดับไหนนะ ก็สำหรับอันดับผมอยู่ที่56นะครับ อีกหลายวันนะกว่าเราจะขึ้น top 10แล้วเหลือเวลาอีก5วันนะในการไต่เต้าขึ้นไป top 10ผมว่าผมขึ้นได้แน่นอน top 10อ่ะ เราจะน่าจะแพ้แค่ประมาณ7คนแรกนะ6-5คนแรกนะเราน่าจะแซงเขาไม่ได้ เพราะเขาโหดกันมากนะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเมลซากาผมว่าผมน่าจะแซงได้นะในวันพรุ่งนี้นะมาต่อมาดูกันที่พันด่านนะครับ สำหรับพันด่านนะครับเราก็อยู่อันดับที่130เลยนะแมวส้มเก๊ก็อยู่อันดับ1นะครับแล้วก็ คุณเอเทนก็อยู่อันดับ1นะตรงนี้นะแล้วก็คนนี้เขาชื่อท็อปนะครับคุณท็อปแล้วก็อยู่อันดับ3นะ ผมลืมบอกชื่อพลังเลย สำหรับอันดับพลังนะครับอันดับ1ก็คือคุณท็อปนะอยู่ที่240,000แล้วนะ คือเซิร์ฟเปอร์2วันพลังเข้าไป240,000แล้วอะ ก็โหดเอาเรื่องอยู่นะคนนี้นะแล้วก็มี ตัวละครจักรพรรดิเด็กเมลซากะแล้วก็โกเคสึนะมี3ตัวโหดโคตรตึง มาต่อกันที่คุณเอเทนนะ สำหรับอันดับ2ก็มีโกเคสึกับเมลซากะแล้วนะครับก็คือ ตึงไม่ต่างกัน2คนนี้ สำหรับคนที่3นะครับก็เป็นราชากีกี้นะ มีเมลซากะตัวเดียวนะ ก็ เป็นเมลซากะ part 1นะสำหรับกิกี้ เซิร์ฟนี้ผมตามมาเล่นเพราะเขานะ แต่คือของทองเขาโคตรดีได้โจมตีความเร็ว สุดยอด มาต่อที่ตัวละครสุดแกร่งนะครับ อันดับหนึ่งก็เป็นคุณท็อปนะ คุณท็อป ก็เป็นเมลซากาด part 2นะ เผลอๆน่าจะเป็นอาวุธ3ดาวแหละเขาน่าจะรออัพอาวุธนะ แต่เมลซากาดอาวุธ3ดาวคือ เอ้ย เมลซากาด part 2คือสุดจัด และของท้องอย่างแน่น HP ความเร็ว อันดับ2นะครับ ก็เป็นคุณเอเทนนะ ก็เป็นเมลซากาด part 2เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะ ก็ของโอ้โหโจมตีความเร็ว เกิน ดวงดีเกิน อันดับ3เป็นพี่ลิลินนะ พี่ลิลินเป็นเมลซากาด UR part 1นะ แต่จริงๆเขาเป็น part 2นะครับ แต่ว่าเขาไม่ทำนะตรงนี้นะ เขาเก็บทรัพยากรไว้นะสำหรับ3เป็นแมวส้มนะครับ แมวส้มเกก็ part 1นะ อันดับ5พี่กี้ก็เป็น part 1โอเค แล้วก็ 2C อันนี้เป็น part 2นะ มี part 2 3คนละ เมลซากาด part 2มี3คน แต่ว่าเมลซากาดในเซิร์ฟมี7คนว่ะ คนนี้ผมต้องไปดึงตัวมาละ ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ เมลซากาดทุกคนอยู่โน้นหนึ่งหมดนะตอนนี้นะ มาดูกิวนะครับสำหรับกิวเราก็อยู่อันดับ1นะครับ เป็นกิวโน้นหนึ่งนะครับ หัวกิวก็คือผมเองนะ ตรงนี้นะ ผมขออนุญาตรับพลังแบบโหดๆเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ผมจะแบบไม่รับตามใจละ เพราะว่าเราจะมายึดเซิร์ฟนี้กันนะครับ เราจะเล่นยาวๆนะ เราจะยึดเซิร์ฟแล้วก็ตี guild war นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ขอรับพลังโหดๆหน่อยนะ โอเคนะครับคงถึงเวลานะเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวม่วงกันนะครับผมโอเคนะ เรามาสุ่มตัวม่วงท้ายคลิปจะมีคนดูอยู่ถึงไหมเนี่ย ใครที่ดูถึงมาถึงตอนนี้นะ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าผมดูถึงสุ่มตัวม่วง ไปครับ ผมเลือกไปทางด้านด้วงนะ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสองตัวนี้ผมไม่รู้จะเลือกตัวอะไรดีอะใจผมอยากได้โกอะผมเอาโกแล้วกัน ผมเลือกโกไปนะ ไป12ไปครับ สุ่ม6ใบ ไปที่ใบที่1ผมจะไม่กดสุ่มนะ ผมจะกดข้ามไปเลยนะ มันจะได้เร็วๆนะได้คามาคิวรีไปนะตะกแตน กดไปครับใบที่2เหลือ4ใบ โอ้บาตกลงมาแล้วสลามาบินขึ้นมาต่อแล้วจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้น กดข้ามสาวสวยไมโก้พัดมาก มาต่อกันที่ใบที่3นะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้อะไร คือตัวม่วงผมก็แบบไม่หวังอยู่ละ ผมหวังการันตีแล้วไง80ใบแน่นอน ไม่น่าออก คือผมไม่เคยสุ่มได้เลยตั้งแต่ผมทำคลิปมา ผมไม่เคยสุ่มได้สีทองเลยเว้ย ทุกคนลองมาได้ดูคลิปผมได้นะตัวม่วงอ่ะ ผมไม่เคยสุ่มได้ลูกแก้วนะคะคลิปเลย ส่วนมากผมสุ่มได้นอกคลิป คือเวลาผมอัดคลิปทีไรมันดวงไม่มีเลยว่าอย่างไงวะ อัดคลิปสุ่มตัวม่วงทีไรแม่งไม่ตกสักทีแล้วตัวม่วงแต่ละใบคือโคตรแพง ใบละ30-40 บาทได้เลยนะตัวม่วง แล้วฟ้าล้วน5ใบติด มาต่อกันที่ใบสุดท้ายนะ เป็นใบที่18ในดีเรา ไปครับ จะออกไหม กดข้ามโอเคครับ เป็นสีฟ้า เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมน่าจะสุ่มนอกคลิปนะ ไปต่อกันที่ตัวเหลืองนะครับ ลุย ไปครับไปครับ กดข้ามไปนะ แล้วมีโหลดหน่อยหนึ่งนะน่าจะเป็นสีม่วงออกมานะ แต่ว่าผิดคาดไม่มีตั๊กแตนออกมา2ตัว ก็โอเคนะครับ หลังจากการที่เราไปสุ่มตั๋วมานะ ก็ได้ความเกลือมาเต็มๆนะ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมโคตรจะเกลือตั้งแต่สุ่มไอ้นี่ละ เกลือตั้งแต่สุ่มตัวละ คือสุ่มตัวอะไรก็เกลือเกลือเกลือไปหมด สุ่มตัวม่วงผมก็เกลือนะ วันนี้ผมแบบ ดวงเกลือสุดๆเลย มาครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะเดี๋ยวผมพาไปแจกโค้ด3โค้ดนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ตามผมนะ โอเคนะครับเดี๋ยวพามาพิมพ์โค้ดกันนะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับก็มี OPM Go นี่นะครับสำหรับโค้ดที่1นะ แล้วก็โค้ดที่2นะครับเป็น OPM FIFA นะครับสำหรับโค้ดที่2นะก็กดใช้ไปได้เลยนะ แล้วก็โค้ดที่3นะครับเป็น แป๊บนึงนะครับ OPM 24 AUG นะครับนี่นะครับสำหรับโค้ดที่3เป็นโค้ดใหม่เดือนสิงหาคมนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็ไปใส่กันได้นะครับสำหรับโค้ดนี้นะ เป็นโค้ดใหม่ประจำเดือนนะตรงนี้ ก็ถ้ากดรับไปปุ๊บจะได้ตั๋วม่วงมา1ใบแล้วก็เพชร200นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดนะสำหรับ market นะครับ market นะมันจะมีแพ็คนึงเว้ยที่ สายฟรีควรซื้ออีกแพ็คนึง ไปที่โซนรางวัลนะครับ แล้วก็ มาที่อันสุดท้ายนะ จะเป็นแพ็คนี้นะครับ360เพชรนะ คือมันจะรีทุกวัน อาทิตย์นะ คือวันจันทร์มาปุ๊บมันจะมาใหม่นะมันจะมาใหม่ทุกวันจันทร์นะ ก็มาทุก3แพ็คนะครับ3แพ็คต่ออาทิตย์นะ ตรงนี้ คือควรซื้อนะครับ2อาทิตย์แรกนะ หลังจากนั้นก็ไม่ควรซื้อละ เราควรซื้อแค่2อาทิตย์แรกเอามาแบบฟาร์มป่องม่วงหรือว่าเอามาเพิ่มเวลนะตรงนี้นะ สำหรับแพ็คเงินนะครับ ใครที่ต้องการเงินไปอัพพลังก็ควรกดนะ แต่ว่า ผมไม่แนะนำให้กดตรงนี้นะ มันจะมีร้านค้ามืดมาก็ถูกประมาณนี้แหละ ผมแนะนำว่าให้ไปกดร้านค้ามืดจะแบบได้เยอะกว่านะสำหรับ login วันที่2นะครับก็จะแจกตั๋วแดงมัน10ใบนะ แล้วก็วันที่4ก็แจกอีก10ใบนะ ก็2วันนี้ก็คือแจกตั๋วแดง20ใบ แล้วก็ พรุ่งนี้วันที่3เราจะได้ตรงนี้มานะ ตาตรงนี้ผมกำลังขัดอยู่พอดีเลย เอาละครับผมเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราพาไปตีคนกันดีกว่านะครับผมโอเคนะ เราไปตีใครดีอ่ะ เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะครับว่าเราจะตีใครดี ตีชั้นโลกดีกว่า ใครยังไม่นอนตอนนี้นะ ก็เป็นเวลาตี 2แล้วนะในเกมนะ ใครยังไม่นอนบ้างเนี่ย คนนี้เลย ไม่รู้ประเทศอะไรผมแบบ ไม่ได้พิมพ์ภาษาไทยนะก็ตีไปเลยละกัน ไปครับเราเข้ามาสู่แมตช์แล้วนะ ก็เป็นทางด้านฟูบุกิเราได้เปิดก่อนนะ ตรงนี้ไม่น่าจะรอดทั้งทีมนะ สำหรับการคาดเดาของผมพายุข้างจากฟูบุกิไป ปั่นไป ติดโอเคนะครับ ตัวเดียวฟูบุกิ ไปสู้อีกสักตัวนะ ขอเจออีกสักคนนึง ไปตีเป็ดดีกว่า ใครบอกเป็ดตบผมได้นะ นี่ไปตีเป็ดกันนี่ว่ะ ไปหาเป็ดกัน เป็ดมันชื่ออะไรอ่ะ แต่พัดเกลือปะใช่เป็ดไหมนะ ไม่ใช่เป็ดมันเติมฟูแล้วเดี๋ยวผมหาเป็ดแป๊บนึงนะครับ นี่ก็นี่นะเป็ดสุดหล่อนี่นะก็จุๆนะโอเค เขามีฟูบุกิแล้วนะเดี๋ยวผมไปตีเขาดีกว่า คือผมดูไลฟ์พิกกี้นะแล้วเขามีคนบอกว่า เป็ดตบผมคา Discord นะ แล้วผมไม่เห็นไงเรามาแก้แค้นละ แล้วเป็นหน้าฟูบุกิเราได้เปิดก่อนนะจังหวะนี้ พายุข้างใส่เป็ดไป ไอเป็ดเอ๋ยตุ้ม แต่ว่า3ตัวหลังเขายังไม่ตาย แล้ว จีน้อยผมบอกว่าเปิดระเบิดปืนจักรกลไปนะ 26,000แต่เขาไม่ตายสักตัว จังหวะนี้ผมโดนมาจะตายไหมเนี่ย กาโร่แม่งไล่เขายังโหดเลย พายุข้างจากเป็ดมานะ ตุ้มฟุกุกิผมลงไปนอน แล้วโอเคครับเราไม่น่าแพ้นะ ใต้ดินพิโรธไป สวยครับ แตกไปทั้งทีมนะสำหรับเป็ดนะ ก็เราเกือบแพ้เป็ดเอาดีๆเป็ดชนะผม อาจจะเป็นเรื่องจริงนะครับเนี่ยเพราะผมก็เกือบแพ้เป็ดเหมือนกันนะก็เป็นอย่างกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็ใครที่ยังเล่นอยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เม้นบอกกันได้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์603นะครับใครที่บิดมาเล่นนะ เนี่ย สามารถเม้นบอกกันได้เลยว่าผมชื่อนี้นะครับผมชื่อนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์603นะมาบอกกันได้แล้วก็นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามให้กันก็ กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ